โบยะกับปงที่รู้ข่าวว่าพวกฮิโรมิกำลังจะถูกพี่น้องบิโต้หลอกไปเชือด พวกเขาจึงรีบหนีออกจากโรงพยาบาลไปตามหาพวกฮิโรมิ แล้วได้เจอเข้ากับเด็กโคเซนกลุ่มหนึ่ง โบยะได้เข้าไปจัดการพวกเขาทั้งกลุ่มทั้งๆที่ร่างกายยังกระดูกหักอยู่ ฝีมือของเขาช่างเหลือร้าย และได้ซักถามข้อมูลของบิโต้ทัตสึยะจากเด็กโคเซนที่ยังรอดอยู่ ทางด้านบันโดเขาก็ถูกทัตสึยะกระทืบจนเละไม่เป็นท่า ฝีมือของบันโดช่างห่างชั้นกับเขาเสียเหลือเกิน ทัตสึยะนั้นแทบยังไม่เอาจริงเลยด้วยซ้ำ แต่ไม่ว่าจะล้มไปกี่ครั้งบันโดก็ลุกขึ้นมาได้เสมอ ฮิโรมิรู้ดีว่าที่บันโดทำไปนั้นก็เพื่อกู้ศักดิ์ศรีของเขาคืน เพราะที่ผ่านมาเขาเป็นหมาขี้แพ้มาโดยตลอด ก็ตั้งแต่แก๊งบูโซแตกพ่ายจากฝีมือของโบยะ และการกลับมาในครั้งนี้ของเขานั้นก็เพื่อต้องการพิสูจน์ตัวเองให้พวกซูซูรันรับรู้ว่าตัวเขานั้นแน่แค่ไหน ฮิโรมิได้บอกให้พวกยาสุดะกลับไป และให้ไปบอกโบยะว่าตอนนี้อย่าเพิ่งมาหาเรื่องทัตสึยะ เพราะว่ามันเก่งเกินไป และเขาก็เข้าต่อสู้กับทัตสึยะเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของซูซูรัน จนเวลาได้ผ่านพ้นไป พวกโบยะก็ได้มาเจอฮิโรมิกับบันโดนอนกองอยู่ที่พื้น นั่นได้ทำให้พวกเขารู้สึกเดือดดาลกันเป็นอย่างมาก ต่อมาหลังจากที่เอาชนะพวกซูซูรันได้แล้ว ทัตสึยะเขาก็ได้นึกถึงคำพูดของฮิโรมิว่าโบยะคือชายที่แข็งแกร่งที่สุดในซูซูรันอย่างแท้จริง ด้วยความสงสัยเขาจึงไปตามหาลินดาแมนที่ทำงานอยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ตามข้อมูลของลูกน้องที่สืบมา เมื่อพวกเขาได้เจอและได้ถามลินดาแมนว่าแกหรือโบยะที่เก่งที่สุดในซูซูรัน ลินดาแมนจึงตอบว่านี่หรือน้องชายของคุณบิโตมาคิโอ พี่ชายของพวกแกเขาเป็นหมาป่าที่โดดเดี่ยวและรังเกียจวิธีหมาหมู่ที่สุด เป็นคนที่ไม่ชอบใช้วิธีสกปรกและไม่มีวันถีบใครจากข้างหลังแบบพวกแกเด็ดขาด และคนที่แข็งแกร่งที่สุดในซูซูรันก็คือโบยะฮารุมิจิ คนที่พวกแกถีบตกสะพานไปนั่นแหละ ถ้าไม่อยากให้พี่แกหัวเราะเยาะก็ไปท้าสู้ซึ่งซึ่งหน้ากับมันซะ เมื่อเวลาผ่านไปทางด้านโบยะกับมาโคที่กำลังออกไปสูบบุหรี่ข้างนอกโรงพยาบาล พวกเขาได้เจอกับพี่น้องบิโต้ที่มาขอท้าสู้ใหม่แบบแฟร์ๆอีกครั้งในสิบวันข้างหน้า หลังจากที่พวกโบยะหายดีกันแล้ว ตอนบ่ายสามที่ริมแม่น้ำแล้วสิบวันก็ผ่านไป พวกเขาก็ได้มาเจอกันตามที่นัดไว้ ก่อนการต่อสู้จะเริ่มขึ้นบิโต้ฮิเดยุกิคนน้องได้บอกว่าฝีมือของโบยะจะแน่สักแค่ไหนเขาจะขอชมเป็นขวัญตา แต่ตอนนี้ขอกำจัดส่วนเกินอย่างไอ้มาโคก่อน มาโคที่ได้ยินดังนั้นด้วยคำว่าส่วนเกินเขายิ่งฉุนกึกเข้าไปใหญ่ เพราะที่ผ่านมาเขาไม่เคยรู้สึกอับอายขนาดนี้มาก่อน แค่เรื่องที่โดนมึงดักกระทืบในส้วมที่สถานีรถไฟก็หนักแล้ว ไหนจะแว่นตาสุดที่รักของกูพัง แถมไม่ได้เจอสาวที่กูรักอีก มึงชักจะปีนเกลียวข้ามรุ่นเกินไปแล้วนะไอ้สัตว์โบยะได้บอกฮิเดยุกิว่ามึงแกว่งปากหาส้นตีนซะแล้วไอ้หนู แล้วมาโคก็ตรงเข้าไปจัดการฮิเดยุกิด้วยความแค้นกระทืบซะเสียทรงกันเลยทีเดียวเชียว ในหมัดสุดท้ายที่ฮิเดยุกิกำลังจะแพ้ทัตสึยะก็ได้เข้ามาห้ามไว้ มาโคที่เครื่องติดอยู่ก็กำลังจะใส่ต่อเพื่อชำระแค้นให้กับพวกฮิโรมิ แต่ทัตสึยะก็หยุดเขาไว้ได้ และบอกว่าโทษทีนะคู่ต่อสู้ของกูไม่ใช่มึงหรอกก่อนที่โบยะกำลังจะเริ่มสู้ มาโคได้เตือนเขาว่าที่พวกฮิโรมิกับบันโดแพ้มันไม่ใช่เพราะฟลุกหรอกฝีมือไอ้หมอนี่มันเก่งจริงให้ระวังตัวไว้ด้วยเพื่อน แล้วพวกเขาก็มายืนประจันหน้ากัน บันโดก็ได้มาดูการต่อสู้นี้ด้วย โบยะได้บอกกับทัตสึยะว่าถ้าเพื่อแก้แค้นให้กับพี่ชายที่ตายไปแล้ว มึงไม่ต้องทำถึงขนาดนี้หรอกกูว่าจริง ๆ แล้วพวกมึงแค่ว่างกันมากกว่า ถ้าแรงมันเหลือแล้วอยากโดนส้นตีนก็บอกพวกกูดีๆ จะได้จัดให้ กูดูแววตาก็รู้ว่ามึงยังไม่ move on จากเรื่องที่พี่ชายมึงตายไปแล้ว แต่พูดไปมึงก็คงไม่เข้าใจ อยากลนหาที่ตายนักก็เข้ามาเลย แล้วการต่อสู้ก็เริ่มขึ้น ทัตสึยะได้เปิดฉากกระโดดถีบโบยะก่อน และได้ซัดเข้าไปอยู่หลาย combo ดูเหมือนเขาจะได้เปรียบเรื่องความไวเป็นอย่างมาก ทัตสึยะได้บอกว่าโบยะฝีมือไม่เท่าไหร่เลยนี่หว่า แต่โบยะกลับหัวเราะออกมาแล้วบอกว่าคนที่ไม่เท่าไหร่นั่นก็คือมึงต่างหาก ได้ข่าวว่ามึงเคยกระทืบริวชินสปางตายไอ้กูก็นึกว่าจะเก่งสักแค่ไหน กูบอกให้นะหมัดของริวชินหนักกว่าของมึงตั้งยี่สิบเท่า ถ้าตอนนี้มึงไปสู้กับมัน คนที่ปางตายต้องเป็นมึงอย่างแน่นอน แล้วคนที่กระจอกกว่าริวชินจะมาชนะกูได้ไงฟละแล้วพวกเขาก็ได้สู้กันต่อ โบยะได้หลบหมัดของทัตสึยะได้แล้วต่อยสวนคืนไปที่หน้าจนทัตสึยะกระเด็นจนแทบสะง่องฮิเดยุกินั้นก็ถึงกับอึ้งที่เห็นพี่ชายโดนหมัดอันรุนแรงของโบยะเข้าไปเพียงแค่หมัดเดียวจนแทบลุกไม่ขึ้นทัตสึยะที่ฝืนลุกขึ้นมาก็ได้โดนโบยะต่อยซ้ำจนกระเด็นอีกครั้ง และครั้งสุดท้ายที่เขากำลังจะลุกขึ้น เขาก็ได้เห็นภาพหลอนของมาคิโอะพี่ชายของเขายืนอยู่ตรงหน้า ก่อนที่จะถูกโบยะต่อยซ้ำปิดเกมชนะไปในที่สุด แล้วโบยะกับมาโคก็กลับไปอย่างผู้ชนะ ลินดาแมนที่มาดูการต่อสู้นี้ด้วย เขาก็ได้บอกกับบันโดว่าถัดจากรุ่นของพวกเรามีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยเพื่อน มันหมดยุคสมัยของพวกเราแล้ว เขาถามต่อว่าพวกเราใกล้เรียนจบกันแล้วนะ มึงจะเอาไงต่อบันโดด้วยความยิงพยองของบันโด เขาจึงบอกว่าบอกตรงๆเลย กูเกลียดขี้หน้ามึงที่สุดตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันที่ซูซูรันแล้ว กูไม่อยากคุยกับมึงเลยว่ะ ลินดาแมนเขาก็บอกเออ กูก็ไม่เคยเห็นมึงอยู่ในสายตามันตั้งแต่แรกแล้วเหมือนกัน แต่อย่าไปสนใจเรื่องไร้สาระนี่เลย เพราะยังไงซะ มึงกับกูก็เป็นตัวที่น่าเกลียดอันดับต้นๆของซูซูรันอยู่แล้ว พวกเรามาจบการศึกษาไปด้วยกันดีกว่า ทางโบยะกับมาโคก็ได้เห็นพวกบันโดมาดูการต่อสู้ของพวกเขาด้วยทำให้โบยะพังนึกขึ้นได้ว่าณสถานที่แห่งนี้ในอดีต เขาก็เคยมาท้าสู้ตัวตัวกับลินดาแมนนี่หว่า และในอีกไม่ช้าก็จะได้สู้ตัดสินกับมันอีกครั้งแล้วสินะสำหรับผมที่เป็นผู้สปอยผมว่าใกล้ถึงช่วงที่มันที่สุดของซีรีส์นี้แล้ว แนะนำให้ไปหาอ่านกันเลยครับ เล่ม สิบห้า ตอนที่ ห้าสิบเอ็ด ขึ้นไปแม่งโคตรมันช็อตนี้ได้อรรถรสมาก ในวันต่อมาพวกเพื่อนๆของโบยะก็ได้พูดคุยกันว่าพักนี้ไอ้โบยะมันทำตัวแปลกๆนะมึงว่าไหม ทางด้านโบยะนั้นก็ได้มีอาการเหม่อลอยเพราะมัวแต่ครุ่นคิดถึงเรื่องจะบอกท้าสู้กับลินดาแมนยังไงดี เมื่อโบยะและลินดาแมนได้เจอหน้ากัน พวกเขาก็แขวะกันอย่างเหมือนเคย ผมและยังชอบที่คนเขียนว่าช็อตที่แขวะกันแบบนี้ออกมามาก แม่งฮาดี โบยะได้ถามว่าแกจะเรียนจบแล้วสินะงั้นก่อนที่แกจะไปจากโรงเรียนนี้เราต้องมาตัดสินกันก่อนที่โบยะจะพูดจบมาโคก็ได้เข้ามาพูดขัดจังหวะเขาซะก่อนเลยทำให้โดนซัดไปตามระเบียบทางลินดาแมนเขาก็ไม่ได้สนใจแล้วก็เดินจากไป สองสาม วันต่อมาโบยะไม่รู้จะทำยังไงเขาเลยนัดบูออกมาปรึกษาเรื่องทาโร่กับลินดาแมนบูได้ให้คำแนะนำว่าถ้ามึงพูดไม่เก่งก็ส่งสารทาโร่กับลินดาแมนแม่งไปเลยเขายังบอกอีกว่าบนโลกนี้มีผู้ชายอยู่สองคนที่กูไม่อยากสู้ด้วยนั่นก็คือมึงกับลินดาแมนถ้ามึงคิดจะสู้กับหมอนั่นก็เอาชนะมันให้ได้นะเพื่อนและวันจบการศึกษาของเด็กซูซูรันปีสามก็มาถึงรุ่นพี่เคนจิโร่ก็ได้มาแสดงความยินดีกับพิธีจบการศึกษาของลินดาแมนด้วยลินดาแมนได้บอกกับเคนจิโร่ว่าเขาจะใช้เงินเก็บที่ได้มาจากการทำงานพิเศษมาซื้อมอไซค์ขี่ออกเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วญี่ปุ่นเพื่อไปดูชีวิตผู้คนและจะเดินทางในอีก สองสาม วันหลังจากนี้เคนจิโร่ได้บอกว่ากำหนดการได้เลื่อนแล้วไอ้น้องพร้อมกับชี้ไปที่พวกโบยะที่มาดักรออยู่โบยะได้เดินมายื่นสารทาโลมให้กับลินดาแมนไม้ได้ละกูจะรอนี่จะเป็นพิธีเลี้ยงส่งที่เหมาะกับมึงที่สุดและพวกเขาก็จากไปลินดาแมนได้เปิดอ่านเขาก็หัวร้อนและได้โทรศัพท์คุยกับบันโดบันโดได้บอกว่ากูรู้เรื่องสารทาโลบที่โบยะส่งให้มึงแล้วจากรุ่นน้องที่คุโรสกิลินดาแมนจึงบอกว่ากูก็เคยสู้แพ้มันมาก่อนมันจะมาท้าอะไรอีกแม่งรั่วอะไรของมันวะบันโดจึงบอกว่าไอ้โบยะมันก็คิดว่าตัวมันเองแพ้มึงเหมือนกันเอาน่ะไม่ว่าฝ่ายไหนจะแพ้หรือจะชนะก็เป็นการฉลองจบการศึกษาที่ดีสำหรับกูและวันท้าสู้ก็มาถึงเหล่าตัวท็อปๆตั้งแต่ต้นเรื่องมาถึงปัจจุบันก็ได้มาเข้าร่วมเป็นสักขีพยานในการต่อสู้นี้ด้วยอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามให้ด้วยนะครับหากคุณชอบเรื่องนี้เหมือนผมก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นแบ่งปันข้อมูลกันได้นะครับไปละครับสวัสดีครับ